แชร์เพิ่มเติมก่อนละกันจริงๆมี framework มาให้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดหน้าตรงนี้นิดหนึ่ง
ได้เลยได้เลย ครับโอเค
เห็นหน้านี้ไหมครับ
เห็นครับ ครับเห็นครับ
คือจริงๆขอแชร์ framework inbound อันนี้แล้วกันนะครับคือ
อืม
ในอดีตในเมื่อก่อนนะครับปกติตัว framework ที่เราจะคุ้นเคยกันดีเป็น framework ที่เรียกว่า funnel เป็นกรวยใช่ไหมครับ
ถูก ครับใช่ใช่
เป็น marketing แล้วก็ sales นะครับคือสาเหตุที่เป็นกรวยเพราะว่าคือฝั่ง
ใช่ ครับ
marketing เนี่ยมีหน้าที่ทำให้คนเห็นเยอะ แล้วก็ sales มีหน้าที่ปิดการขายใช่ไหมครับซึ่งจาก
อือฮึ
marketing มา sales นะครับกรวยมันจะเล็กลงเรื่อยๆนะครับเช่น
ครับ อืม อืม
คนเห็นเรา100คนอาจจะซื้อเราแค่1หรือ2คน
ครับ
นะครับถ้าเกิดลองสังเกตดู framework ฝั่งซ้ายนะครับที่เป็น
อือฮึ
กรวยเนี่ยครับ
ครับ
เราจะเห็นเหมือนลูกค้าเป็นผลผลิต ทำ marketing ทำเซลล์เพื่อให้ได้ลูกค้ามาเป็นผลผลิตนะครับถ้าเกิดดูจากฝั่งซ้ายความรู้สึกลูกค้าอาจจะรู้สึกว่าเป็นเหมือนลูกเมียน้อย
อาโอเค ครับ ครับ <laughs>
ในฝั่งซ้าย
เออๆๆๆๆครับอืม
อย่างเพราะฉะนั้นคือคนที่คิดค้น framework inbound ขึ้นมาเขาก็เลยเปลี่ยนใหม่ จากเดิมที่เป็นกรวยนะครับเขาเปลี่ยนมาเป็นวงล้อเป็น
อืม
flywheel
อื
นะครับ คำว่าเป็น flywheel นะครับคืออะไรคือเอาลูกค้าเป็นอยู่ที่ตรงกลาง
มอืม ครับ
แล้วก็หน้าที่เรามีหน้าที่ทำ marketing sales แล้วก็ service เพื่อให้ลูกค้าพอใจ
อื มอืมอืม
แล้วก็ถ้าใครที่เคยเรียนฟิสิกส์มาจะรู้ว่าถ้าสมมุติว่ายิ่งวงล้อนี้หมุนเร็วหมุนแรงเท่าไหร่เนี่ยครับตรงกลางมันก็จะแบบมันจะขยายใหญ่ขึ้น
อืม อืมครับ อืมอื
ใช่
มๆๆๆโอเค
ซึ่งหน้าตาโดยสรุปนะครับมันจะเป็นประมาณนี้
ครับ
ไม่รู้ว่าจะ
อืม
<laughs> อาจจะดูยากไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับ
ครับ ครับดีเลยครับเชิญครับ
อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้คือมันจะมี attract engage แล้วก็ delight ใช่ไหมครับฝั่ง attract เนี่ยคือมันจะเป็นการที่เราดึงดูดคนแปลกหน้า
ถูกครับ
ให้เขาเข้ามากลายเป็น
อือฮึ
prospects หรือว่าคนรู้จักนะครับ
อือฮึ
เปลี่ยนจาก strangers ให้กลายเป็น prospects
ครับ
พอเขาเป็นคนรู้จักแล้วเนี่ยครับเราทำหน้าที่ engage ปฏิสัมพันธ์กับเขาเพื่อเปลี่ยนจากคนรู้จักเนี่ยให้กลายเป็นลูกค้าคือเป็น customers
อือฮึ ครับ ครับ
นะครับพอเป็นลูกค้าแล้วนะครับก็ยังไม่จบหน้าที่ของเราคือการทำให้เขาพึงพอใจ
อ
เพื่อเปลี่ยนจาก
ืม
ลูกค้าเนี่ยครับกลายเป็นคนที่แบบอยากจะบอกต่อเป็น promoters
อือฮึ อือฮึครับ
ซึ่งพอ เราได้ promoters มาแล้วนะครับคนเหล่านี้จะไปดึง strangers คนใหม่หรือคนแปลกหน้าคนใหม่มาให้เรา
อาอาๆๆครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งกรรมวิธีการมันคือการทำ marketing การทำการขายแล้วก็การให้บริการที่ดี อันนี้คือหลักการของ
อืม
framework inbound คร่าวๆนะครับคร่าวๆประมาณนี้ครับ
อืมอืมๆแล้วในแต่ละ node ครับครับในแต่ละส่วนอย่างเช่นตัว
ครับ
attract ตัว stranger เราจะ convert เขาจาก stranger ไปเป็นในส่วนของเป็น prospect ได้ยังไงเราใช้ inbound ไปใช้
ครับ
convert ได้ยังไงมันวิธีการ methodology ยังไงครับ
ครับ
ครับ
โอเคอันนี้ก็จะมีสไลด์มาให้ดูคร่าวๆนิดนึงแล้วกันนะครับ
ครับได้เลยครับ
จริงๆเตรียมมาเยอะมากแต่ว่าผมอาจจะเน้นคุยกันละกันดีไหมครับแล้วก็เปิดเฉพาะอันที่มันน่าจะเกี่ยวข้อง
ครับครับดีครับ ครับ
ปกติจริงๆแล้วนะครับถ้าเกิดในขั้นแรกก่อนในขั้นที่แบบ marketing ก่อนละกัน attract และ engage นะครับ
อือฮึ
ที่จริงๆสไลด์ที่ผมเอามาโฟกัส part นี้เป็นหลักเพราะตอนแรกคิดว่า
ครับ
เวลาไม่พอนะครับ
ครับครับ
คือทำยังไงให้เราสามารถดูดคนที่ใช่เข้ามาหาได้แล้วก็ปฏิสัมพันธ์กับเขาทำให้เขาพร้อมซื้อ
อือฮึ ครับ
นะครับจริงๆจริงๆมันจะมีอยู่3เรื่องหลักๆนะครับเรื่องแรกคือทำยังไงให้คนเจอเราบนโลกออนไลน์ก่อน
ครับ
นะครับ
อืมอืมครับ
คำนี้คือ get found online คือทำให้คนเจอเรานะครับต่างกับว่าเราไป
ครับ
find คนอื่นคือเราไม่ได้พุ่งหาคนอื่นแต่ว่าเราทำให้ตัวเราเองถูกค้นหาเจอ
อืมอืม
นะครับอันนี้คืออันแรก แล้วก็พอดึงดูดเข้ามาหาแล้วเนี่ยครับเราต้องเปลี่ยนจากคนแปลกหน้าให้กลายเป็นคนรู้จักให้ได้
ครับ ครับ
จริงๆมันจะมีเทคนิคชื่อ lead generation
ครับ
นะครับ เดี๋ยวแชร์ให้ฟังทีหลังนะครับแล้วก็จะมี
ครับ
สุดท้ายคือการฟูมฟักคนที่เป็นคนรู้จักแล้วเนี่ยครับเพื่อทำให้เขาพร้อมซื้อ
อืม อืม
ใช่อันนี้คือ framework คร่าวๆคร่าวๆนะครับของ Marketing